สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 28 ครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับ15 FC ทางช่องครับตามแนวทางตัวเลขครับของเซียนศักดิ์คลองถมครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอน FC นะครับเพราะว่าก็คือเนื่องจากบ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขนะครับ หวยสิออกวันที่ 1 ธันวาคมนะครับก็คือตรงกับวันพฤหัสเพราะว่าคุณพ่อเซียนศักดิ์คลองถมนี่เพิ่นสิมาลงตลาดนัดทุกวันศุกร์นะครับ ก็เลยบ่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขนะครับเอามาฝากตอน FC ประจำวันที่1นะครับใคร FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ได้หาคลิปฝากพี่ตอนน้อง ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเด้อครับ FC ครับครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆกันนะครับฝนตกครับพี่น้องอยู่บ้านแอดครับ ตกพึ่งหยุดนะครับยังบ่ทันได้ถึง 30 นาทีนะครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับเพิ่นเอาเขามาตากนะครับ ฝนตกก็ได้ท่อนนะครับ ได้ห่อได้หุ้มไว้นะครับ พี่น้องตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับก็บ่ได้ไปเอาคลิปกันนะครับ ก็เลยโทรสัมภาษณ์เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมาขายของตลาดนัดทุกวันศุกร์นะครับเขาก็เลยเอาตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดมาฝากตอน FC เพราะว่าแนวทางครับหวยรัฐบาลออกวันที่ 1กับตรงกันกับวันพฤหัสนะครับ ก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากตอน FC โค้งสุดท้ายท้ายสุดของเซียนศักดิ์คลองถมนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนศักดิ์นะครับก็น่าติดตามอีกสำนักหนึ่งเด้อครับ FC ครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขที่น่าติดตามนะครับ มือนี้คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นเด้อครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับไว้จะจดนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC นะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจครับนี่ครับบรรยากาศอยู่ลานศาลาอเนกประสงค์นะครับ ฝนตกนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศนะครับน้ำยังขังอยู่เด้อครับพี่น้องน้ำยังขังกันอยู่ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเซียนศักดิ์คลองถมนะครับ ถือว่าน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ ฝนเพิ่งหยุดเด้อครับ FC ครับฝนเพิ่งหยุดนะครับ แนวทางนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ อาการทำคลิปสดก็คือเก่าคือเดิมนะครับ FC ต้องให้ได้ 8 นาทีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอออกตัวในจังน้อยเบิ่งบรรยากาศนะครับ ฝนตกแล้วก็แดดออกครับพี่น้องนี่เป็นเขา คุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องที่ในบ้านใกล้กันนะครับ นำมาตากอยู่ลานอเนกประสงค์ศาลาประชาคมหมู่บ้านนะครับ ฝนตก 2-3 มื้อนะครับ พี่น้องเพิ่นบ่ได้กู้ข้าวกู้น้ำเลยครับ แล้วก็มื้อนี้ เพิ่งหยุดตกไปหมาดๆอีกครับก็ห้ำอีกนะครับ ครับเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วงนี้ก็ มันถึงฤดูนาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับก็พายุหลงฤดูมานะครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจกันนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากพายุนะครับบ่ว่าสิเป็น ทั่วทุกภาคนะครับ พี่น้องเฮาส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวกัน นะครับกะคุณพ่อเซียนศรีเทพทั้งเมืองเพชรบูรณ์ก็โทรมาว่าทั้งพุ่นกระท่วมคือกันนะครับ จังพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์บางซีกะ เจอปัญหาท่วมคือกันน้ำท่วมหน้านะครับ หน้าเก็บเกี่ยวบ่ว่าชัยภูมิขอนแก่นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอีสานตอนใต้เจอหนักกว่า นะครับ พี่น้องแถวอีสานตอนบนเฮากะ ยโสธรอุบลมุกดาหารนครพนมนะครับ พี่น้องขึ้นมาสกล หนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬ นะครับ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะครับโดนนะครับ พี่น้องโดนถือว่าทั่วหน้ากันนะครับกะเหตุจังไดนะครับเฮาอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ บ่เป็นหยังครับ ถึงว่าเขาเฮาสิเปียกฝนก็ดีกว่าไฟไหม้นะครับ พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดีกว่าไฟไหม้ มันเปียกก็ยังมีมือแห้งนะครับ เอาให้กำลังใจ FC เด้อครับ ที่กำลังเร่งเก็บเกี่ยวแล้วก็กู้ข้าวกู้น้ำนะครับ ให้ พ้นทุกข์พ้นโศกไปนำกันนะครับ แล้วก็ ให้หยุดตกซะฝนก็หลายนะครับให้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุมรสุมของทางภาคใต้เพิ่นนะครับ เพราะว่าแอดเคยไปอยู่ทางภาคใต้มาอยู่ 2-3 ปีอยู่ เพราะว่าหน้าแล้งเฮาหน้าแล้งทางอีสานเนี่ยทางภาคเหนือนี่ สิเป็นหน้าฝนทางภาคใต้นะครับ ก็เอาให้ลงไปทางภาคใต้เพิ่นละ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางอีสานเฮา นะครับ เป็นช่วงหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปมาจอบ่เป็นนะครับ เตรียมเด้อครับสมุดปากกาผมสิโซ่ตัวเลขกันแล้วนะครับ ของเซียนศักดิ์คลองถมครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดบ่หลายตัวนะครับ พี่น้อง เน้นๆกันเลยนะครับ เน้นๆกันเลยครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ ครับชัดเจนนะครับตัวเลขแนวทางครับเซียนศักดิ์คลองถมครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับแคปหน้าจอไว้ พิจารณาครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนะครับ วิ่งบน8เม็ดเดียวครับพี่น้อง บน8เม็ดเดียว สุด3ตัวครับ385แล้วก็8385วิ่งล่าง นะครับ 5 เม็ดเดียว ประกบคู่ครับ มี 53 65 นะครับ นี่เป็นแนวทางของเซียนศักดิ์คลองถมครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากตอน FC ทั้งสองนะครับ วิ่งบน 8 เม็ดเดียวครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวครับ 385 8385 ครับ มี 2 คู่แขนๆโค้งสุดท้ายท้ายสุด เซียนศักดิ์คลองถมครับ เน้นไปที่ 83 ครับ สำหรับชุด 2 ตัวบน ล่างครับวิ่ง 5 เม็ดเดียว แนวทางก็มี 2 คู่คือกันครับ 53 65เซียนศักดิ์คลองถมครับเพิ่นเน้นไปที่ 53 พี่น้อง และการแนวทางตัวกันครับ4โต4หางครับกันเป็นบนล่างเด้อครับกันบนล่างครับร่วมกันเลยครับกันบนล่างนี่คือตัวกันครับ อาจจะมาได้บอกง่ายครับ เพราะว่ากล่องสลากบ่มีเลขดับเนาะครับเนาะ มาได้นะครับ กันบนล่างครับมี53 75 37แล้วก็55ครับ4คู่ตัวกันเพิ่น ย้ำว่าตัวกันนี่เป็นบนล่างเด้อครับเด้อย้ำตัวกันนี่บนล่างนะครับ แล้วก็พี่น้องผมบอกเลยว่า หน่วยขี้เด้อครับพี่น้อง เพิ่นบอกจังสันมาเป็นหน่วยขี้นะครับ สำหรับล่าง หลักหน่วยสิเป็นขี้นะครับ เพิ่นบอกมาจังสันนะครับเซียนศักดิ์คลองถมเฮา แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับตัวเลข ของเซียนศักดิ์คลองถมย้ำโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับ ถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า เจ้าของแนวทางก็คือเซียนศักดิ์คลองถมกะให้มาเป็นแนวทางนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับวิ่งบน8เม็ดเดียว สุด3ตัวครับหนีบ่พ้น3 8 5แล้วก็8385เพิ่นวงกลมไปที่83นี่คือ ชุดบน วิ่งล่างครับวิ่งล่าง5เม็ดเดียว มี2คู่เขียนคือกันครับ53 65เพิ่นวงกลมไปที่53แนวทางตัวกันครับบนล่าง53 75 37แล้วก็55เอาครับแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไว้บ่เป็นคือสิจดท่านเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับสุกๆมันๆ กับตัวเลขแนวทางของเซียนศักดิ์คลองถมประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2565 ให้เบิดหนี้เบิดสินพร้อมๆกัน ผู้ร่ำผู้รวยผู้ห่างผู้มีกะ ให้ห่างมีดีได้ไปทางหน้าไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ